สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เจอกันอีกคลิปครับผม มื้อนี้ไปใส่นกมาเกิดอุบัติเหตุครับพี่น้อง
มันกินเก็บไว้มันกินตอนบ่ายก็ได้
เจ้าหลัง ตั้งชื่อนะครับ เจ้าเจ้าหลัง สงสัยเป็นลูกนกผสมแล้วครับ
เอามาใส่
ผมเลยตั้งชื่อเจ้าหลัง
ใส่น้ำเอากลับบ้าน
ตกต้นไม้ครับพี่น้อง สูงลิ่วเลยครับ
ไว้มันกิน
หน้าอกแตกครับพี่น้อง ขนแตกกระจายแล้ว
นี่ยังมาเรื่อยเลย
อาการน่าเป็นห่วงครับผมพี่น้อง ตกสูงมากๆครับ ประมาณหกเมตรได้ครับ โอ้ เบิดเลยครับพี่น้องผม
ไม่ได้กินข้าวเนี่ยล่ะ
ขนแตกเบิดครับ หน้าอกเลือดครับพี่น้อง หูโซโวเลยครับ หน้าอก
แน่ หลายรอบนะ เดี๋ยวตักน้ำแดงติ๊กใส่นี่ไงเต็มเลย มันมีใช้ไง
บาดแผลครับพี่น้อง
ใกล้แล้ว
อยากคิดรอดป่ะวะนี่
เกือบเต็มมาเนาะ
ฮะ
เลยเกือบเต็ม
ครับเพื่อการว่าเสียเวลามื้อนี้ให้ ให้เบิ่งชมนกตัวใหม่อีกตัวครับพี่น้อง
ดูควันหนังกรอบแล้วมันใส่
โอ้เป็นนกคารม
ไก่ไม่มีหมู
เสียง กลางมาหน่อยครับ
ถ้าเขาหลงทำเขาเขาไม่มีกำไรหรอก
เสียงกลางมาหน่อย เพิ่งหัดใส่พะเนียดครับพี่น้อง
ชิ้นเล็ก
แต่ข้าเจ้าเลี้ยงมาหลายปีแล้ว นกอยู่ประมาณสองปีกว่าหรือสามปีครับนกตัวนี้ ครับเดี๋ยวงานครับพี่น้อง คนก็นอนนี่นะ <laughs> ใส่ ให้มันชินสิครับชินพะเนียดชิน ต้นไม้สิ เดี๋ยวใส่เบิ่งไอ้ ลวดลายหน่อยครับพี่น้อง ว่ามันเป็นตามีคารม ขนาดไหน สมกับ เจ้าของเพิ่นว่าบ่ แต่ตอนจดคู่มันมีเหียกมีคู่ครับพี่น้อง เบิ่งลวดลายแล้วน่าสิ โอเคครับลายคอ
เพลงของอิซูริเพลงใหม่เพลงอะไรวะ เพลงของอิซูริ เพลงใหม่อะไรเพลงชื่อเพลงว่าอะไร
นกกับว่าท่านนี่หาวดีครับพี่น้องเพราะว่า เพิ่งเอามาเพิ่งเอามาเนาะครับ
ที่เป็นที่ดีกีตาร์
การ จับใส่พะเนียดซื่อๆ พอให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งกันไป
มันเป็นอันนี้ ที่สายสะพายกีตาร์
เป็นนกเมียอยู่แล้วครับ
ทำไมต้องอยากเล่นกีตาร์เป็นวะอยาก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 เล่นกีตาร์เป็นคนถามว่า
โอ้ ปัญหาหลายครับช่วงนี้ นกต่อ ตัวที่ว่า ริวเฟืองกับ อาการไม่ค่อยดีครับพี่น้องเป็นเงาเงาขี่เขียวครับ เพิ่งป้อนยาไป ตอนนี้ไข้แน่แล้วครับ พอได้ยาแล้ว ขันเลยครับพี่น้องเออแปลกเลย ขี่เขียวปึ๊ดเลยครับพี่น้อง เมื่อเช้าเลยออกมาตากแดด ป้อนยา ยากับกะปิครับ กะปิตาเรือใบ ได้ผลครับพี่น้องผู้ใด นกเป็นสิว นกเหงา ป้อนไปแล้วครับกะปิครับผม ย้ำอีกกะปิครับ ได้ผลเกินร้อยครับผมพี่น้อง ไม่ต้องห่วงครับชามนาดบอกด้วยใจจริงนะครับ สำหรับคนที่นกเป็นสิวป่วยเหงาขี่เขียวขี่ขาวครับ สามอย่างนี้รับรองว่า ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับผม คลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับพี่น้องบ่มีหยังหลายมากมาย เพียงแต่ว่าอยาก เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังให้พี่น้องได้เบิ่ง บ่ได้ทิ้งช่วงกันไปนะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ นกต่อที่ หลุดกรงไปที่ผมได้เมื่อวานนี่ก็ เริ่มขันแล้วครับ มื้อนี้เอาออกตากแดด เก็บขนเก็บหยังไว้ครับพี่น้องขนเรียบ เบิดแล้ว เป็นนกแดงครับพี่น้อง เริ่มขันแล้วเริ่มปกติแล้วครับ อีกสัก สองสามมื้อก็ต่อได้คือเก่าครับพี่น้อง เพราะว่าก็สิได้ต่อแล้วเพราะมีนกต่อแล้วครับพี่น้อง คนนั่งก็สิอีกประมาณสักสองสามมื้อกันครับช่วงว่าสิต่อได้เจ้าลือเฟือง มีแต่ปัญหาหลายครับพี่น้อง ช่วงนี้ มีแต่แนว นั่นครับพี่น้องช่วงนี้ต้องดูแลนกดีครับ เสียนนกนะครับเนาะ พอฝนมันลงดูอากาศเปลี่ยนแปลงครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่น้องให้ เอฟ ซี ทุกคน ได้ติดตามไว้และ อันไหนที่ อยากคุยอยากถามก็โทรกันเข้ามาครับพี่น้อง ตอบคอมเมนต์กันเข้ามา แต่ ถามไทยกันเรื่องเกี่ยวกับนกหรือว่า มีนกตัวใดตัวใด ครับเนาะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณหลายครับสวัสดีครับผม